งวดที่ผ่านมาเป็นไดพ่อ
เขาตัว26เขาตัว26
ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะตรงเลยเนาะพ่อเนาะ
เขาเต็มเต็มโลดเลยเต็มโลดเลย
อุ้ยหยากากสัก
อันผู้มันติดตามมันก็ดีได้เรื่องละ
ค่ะ
ครับพ่อขจร
ครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนเด้
ดีครับพ่อขจร
อพี่น้องทางไกล เลิกล่าไปหลายมือเติบ
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1สิงหาครับ
ครับ เฉพาะ
มื้อนี้
เป็นเลขฝันคือเลขคำนวณพอ
เลขคำนวณเลขฝัน641บ่ไกลจักแปะ
โอ้ที่เขานี่คือเลขคำนวณเนาะ
มีแต่ มีแต่ซีพอได้แง่ง
ค่ะ งวดนี้อีพ่อเฮ็ดไว้ทาแล้ว
ครับ
ฝันบ่พ่อฝันไป
ผ่านออกมาใส่ดอกฝันจังซี่
บ่ฝันบ่คิวบ่ครับ
ฝันบ่มันบ่เป็นตาแปรคันเป็นตาแปรคือว่างหันโอ้
ฝันบ่ชัดเจนเนาะพ่อ รอ พ่อขจรนี่ก็ฝันแม่นอยู่
ที่ว่างวดที่ผ่านมานี่สิเว้าให้ฟังความฝันเด้อ แม่นเป็นแม่น
แน่
ฝันว่าควายสองตัวไปตกขี้ตม
อืม
ตัวน้อยแล่นขึ้นเทิงได้ ตัวใหญ่จมลงพื้น เห็นบ่ หกจมลงมาสองเด่นขึ้นไปเทิง
บ่เห็นแล้ว
อื
ๆจับคู่ไว้กับ 24 26
มโอ้พ่อขจรตีแบบนี้
แม่นคักแต่ว่า
เอาแม่นก่อนออกพ่อคันแม่นหลังออกเพิ่นบ่เสีย
เพิ่นสิว่าเฮาโม้ติ
คันออกแล้วมากมันแม่นแล้ว
สิว่าเฮาโม้ก็คือว่านั่นล่ะเนาะเพราะว่าความฝันบ่ได้เห็นนำกันแม่นบ่
จ้า เอางวด
งวดวันที่
จ้า
เอางวดวันที่1 สิงหานี่ครับพ่อฝัน
1สิงหา
วันที่1 สิงหาวิ่ง1กับ8
บ่ โอเค
วิ่ง 1กับ8
งวดวันหนึ่งย่างเปิดแท่งที
ครับ
ปานเปิดแท่งแล้วว่างั้น
แม่นคัก
เลขเล่ากับปานเปิดแท่งมือต่อมา2มือ3 มือ
จับคู่ให้แน่พอ
ครับคู่ครับ
จับคู่ก็15
15
18
18
ขีดเส้นใต้สีแดงไว้เลย
ตัวใดล่ะพ่อ
สองตัวนี้ละ
โอ้15กับ 18นี่
15กับ 18
ครับ
ตัวเด่น
15 18ตัวเด่น
ต่อไปพ่อ
ต่อไปก็มีอัน59
59จ้า
37
37
48
48
04
04
26ตัดออกไปมันเข้ามาแล้ว
โอ้26บ่เอา
บ่เอาตัดออก
โอ้มันมีมาอยู่แม่นบ่พ่อ
มันมานำกันอ่อนตอนอยู่เนี่ยบ่เอา
บ่มี3ตัวให้บ่พอ
เดี๋ยวคิดก่อน315 318
315 318 3ตัว
315 318เน้นตัวใดพอ
นี่มาถึงสอง เพราะว่ามันติดสามมา
หลักร้อยนี่3บ่พอ
ครับ
ตัวเน้นที่สุดคือหนึ่งบ่พอเลขวิ่ง
หนึ่ง
เลขวิ่งพ่อเน้นที่สุดตัวใดพ่อหนึ่งบ่
หนึ่ง แต่ว่าให้เน้นเมื่อกูโตนะว่า
จ้า
เพราะว่ามันสิมาเมื่อกูโตตัวหนึ่งมันสิมาบนตัวหนึ่งมันสิมาล่าง
ครับ
วันนี้ก็รอฝันประกอบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้บ่ทันฝันเอาคำนวณไปก่อนบ่พ่อ
เอาคำนวณไปก้อนงวดนี่
ครับ คำนวณไปก่อนเนาะ
ใส่เบอร์โทรบ่พ่อ
ใส่เลย064โทรศัพท์ตายสองมือ <coughs> ผู้ใดโทรมาก็บ่
จ้า 064 แล้วพ่อ
รับบ่ได้
FC มันสิซื้อให้ดอกพอ
508
508
3082
3082มั่นใจบ่พ่อรอบนี้
เต็มร้อยคือเก่า
เต็มร้อย
เต็มร้อยเต็มร้อยเด้อพี่น้อง
บ่ให้หลุดร้อยหรอก
โอ้รอบบางหันคือเข่าตุงคักโพดเว้ย
ได้หลายมาได้พ่อ26ตรงๆบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อแต่เลขฝันตัวเดียว641ก็ยังบ่
โอ้
โอ้
บ่ออกสูตรคำนวณใส่นะพ่อเนาะ
เสียดายเด้เนาะ
บ่
เหยียบสามตัวแล้วที่ขันมันมา
วันนี้ก็มั่นใจ
ฝันก็ฝันครับผมเว้ยเนาะฝันเห็นตัวแดงครึ่งนี่ ผู้ใดสิ
มาถามย่ำใดก็ว่าบ่ฝันเนาะพ่อก็ได้
ครับ
บ่เว้าสู่ฟัง
บ่ได้มาโค้งอีพ่อแล้วอีพ่อว่างดเนาะงวดวังหัน
แต่ว่างดไข่อยู่
บัดนี้สิงดหรือสิให้มาเรื่อยๆ
ตามใจชอบ
เออ
เอาที่สำบายใจ
คันอีพ่อว่างดก็คือบ่อยากมารบกวนน่ะนะพ่อ
บ่แม่นบ่แม่น คันมันบ่ถืออีหลีพอจังสิงดซั่นนี่
จ้า อ้าวสู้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 
คันพ่อไปได้อยู่ก็สู้ไปซั่นนี่
จ้าจ้าเอา
รุดเที่ยสองเที่ยนี่
เอาเลขวิ่งเขาบ่พ่อว่างั้นน่ะ
เข้า
เขาอยู่เนาะ วิ่งกับเขา
วิ่งตัวใดคือพ่อเอาหัน
เลขใหญ่น่ะ
ครับ
ครับ
วิ่งหกกับอัน โอ้อัน
เราบ่ได้เอาตัวเก่ามา
อีหยังล่ะอยู่หันตัวอยู่ในสมุดใหญ่น่ะตัวใดบ่
เลขเราน้อยๆหนึ่งงวดก่อนบ่ได้เอาเหลี่ยมเก่ามา
ครับ จำบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
วิ่งหกกันละตัวหนึงอ่ะ
วิ่งหก เอาพี่น้อง เตรียมแคปเตรียมจดนะครับ ของพ่อขจรมีหก
วิ่ง วิ่งหกกับสามมือกับสองวันนี้ล่ะ
พ่อขจรมีหกคู่นะครับ
บ่ได้เอาตัวเก่ามา ให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าเลขพ่อขจรนี่บ่หลายจักเทื่อดอกพี่น้อง
บ่เกิน8
น้อยๆแข็งๆ แต่วันนี้เฮาก็สิมาตามฝันพ่อขจรบัดนี้
แม่นบอกว่า
เพราะอันนี่พี่น้องฟังก่อนนะพ่อ
ตรวจเบิ่งครบไหม
วันที่1สครัฐบาลเด้อครับเด้อสค68เลขวิ่งของพ่อก็ ตัวเน้นอีหลีก็คือ1แต่ว่า8ก็เน้นคือกันแต่ว่าจัดให้เป็นตัวร่อง จับคู่ให้ก็15 18เป็นตัวเก่ง ตัวติดตามก็มี59 37 48 04 62ก็มาคือเก่าแต่บ่เอาเข้าตัดออกไป
มาแล้วเลยบ่เอา
ครับมาแล้วบ่เอาไปบ่เอาเข้ามันสิมาอีกก็บ่จัก
ครับ
บัดนี้จับ3ตัวให้ก็คือ315เม็ด2กับ318นะครับมี2เม็ดเด้อ
สามตัวมีสองชุด
ครับ3ตัวมี2ชุด2เม็ด
ดู
พิจารณาเด้อพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลต่างประเทศ ก็ได้ ต่างจังหวัดต่างประเทศเฮาก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าพ่อเลขพ่อบ่หลายรื่นเก่าบ่หน่อยก็เก่า
อันนี้แนวทางรัฐบาลของพ่อขจร
ครับเฉพาะรัฐบาล เพิ่มก็บ่เพิ่มเกิน2ตัว แต่ทางบ้านเพิ่มให้
มั่นใจ100%นะพ่อ
เอาคำนวณไปซะก่อน
พ่อขจรมั่นใจ100%
ให้คะแนนเต็ม100แล้วครับ
ตัวมักตัวชอบตัวได้พ่อ
ตัวมักตัวชอบก็คือ1518
แคปหน้าจอได้พี่น้อง 15 18 59 37 48และ04
ขออภัยเด้อโทรศัพท์ตายมันรับบ่ได้
บอกคน
ผู้โทรมาก็ได้ กราบขออภัยไปทางอากาศจังซี่ละ
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็มโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม